สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสรุปโครงการคนละครึ่งเฟส 3 รายละเอียดออกแล้วนะคะ เริ่มลงทะเบียน 14 มิย64 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมถึง 31 ธันวาคม 64 โครงการนี้ก็คือคนละครึ่ง รัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง เราจ่ายครึ่งหนึ่ง โดยผ่านแอปเป๋าตัง ให้ใช้ไม่เกินวันละ 150 บาทนะคะ แล้วก็ทั้งโครงการ 3,000 บาทค่ะ งวดนี้แบ่งเป็น 2 รอบนะคะ รอบที่ 1 1 กรกฎาคมถึง 30 กันยา 1,500 บาท 1 ตุลาถึง 31 ธันวาอีก 1,500 บาทค่ะ ใช้สิทธิ์ในโครงการสะสมได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แต่ละวันใช้ไม่หมด ก็ระบบจะคืนไปอยู่ที่ยอดรวมนะคะ จะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6 นาฬิกาของทุกวันค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 23 น.ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าว ผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นี้ต้องไม่เข้าร่วมโครงการของรัฐใน 3 โครงการนี้นะคะ 1 โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และผู้ใช้สิทธิโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ค่ะ ใครบ้างเข้าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้สัญชาติไทยนะคะ บุคคลสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วไม่เข้าโครงการตามที่กล่าวมาแล้วสักครู่นะคะ ใครบ้างลงทะเบียนเฟส 3 ได้นะคะ ประชาชนผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่โครงการกำหนดตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ และคนที่เคยลงทะเบียนเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้วสามารถลงทะเบียนได้ ช่องทางลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com แล้วก็ผ่านแอปเป๋าตัง พร้อมผูก G-Wallet สำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการมาแล้วค่ะ ดูรายละเอียดได้ที่เว็บคนละครึ่ง .com นะคะ ขอให้ทุกคนลงทะเบียนได้นะคะ สวัสดีค่ะ